นะครับสวนนี้พ่นปุ๋ยน้ำมาได้เป็นระยะเวลาจักปีหรอกพ่อเขาพ่นมานี่นี่ปีที่สองแล้วนะครับ
ปีที่สอง
ครับมาเบิ้งอันนี้อันนี้ขนาดยางกรีดซ้ำหนาเก้านะครับ
ทำนาเก้า
ยางกรีดซ้ำหนาเก้ายางจักมีดครับพ่อนี่
มีดเดียว
มีเดียวเอายางเพิ่งจะได้สิบสองปีนะครับยางเพิ่งจะได้สิบสองปีอ่ะดูครับนี่ยางกรีดหน้าเดิมนะครับนี่ ไม่ได้ทายาเร่งนะครับฉีดปุ๋ยเรานะครับฉีดฉีดปุ๋ยเรามานี่ปีที่สองอ่ะดูครับดูน้ำยางครับ อ่าขณะนี้เวลาห้าโมงครับยังย่อยอยู่ครับนี่ ขนาดกรีดหน้าเดิมนะครับถ้าหน้าอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆครับถ้าหน้าอย่างเงี้ยถ้ากรีดตรงเนี้ยมันจะออกเยอะขนาดไหนขนาดกรีดหน้าเดิมนะครับนี่ยังออกอย่างนี้เลยนะครับนี่อ่าดู
สามร้อยเดิม
แล้วน้ำยางครับผมให้ดูน้ำยางครับนี่ ข้นมากครับนี่นั่นน้ำยางนี่ข้นข้ามมากครับอ่าเวลาหยอดน้ำกรดนี่เป็นยังไงครับนี่ถามผู้หยอดน้ำกรดก่อนนี่มาข้นไข่เบิ้งนะครับนี่ได้นะครับน้ำกรดเป็นไง
ฮะ
อ๋อเป็นไงครับ
บ่ อ่า
อ่า
กันบ่ อ่า
นี่ครับเอาดูครับอ่าจะให้ดูครับน้ำยางเข้มข้นมากครับนี่ถามผู้หยอดครับผู้หยอดน้ำยางข้นบ่ครับ
นี่ คนคนสองสามเทื่อกับคนกันเหนียว
มันก็เหนียวขึ้นแล้วเนาะครับนี่ครับนี่ครับอันนี้เอามาเบิ่งอีกต้นนึงครับมามาตามมาดูอีกต้นนี้ครับ
เหนียว
เพื่อนๆครับมาดูครับอ่ะ นี่ครับนี่ขนาดยางกรีดหนาเก้าครับยางสิบสองปีครับอ่าดูครับนี่
คนแม่น
มีดแรก
ครับยางมีดเดียวนะครับนี่ยางเพิ่งจะได้มีดเดียวมีดแรกนะครับนี่เอาดูครับนี่ครับ
เก็บขายเมื่อวาน
ครับเก็บขายเมื่อวานนี้ครับ
อืม
อ่าดูความเข้มข้นของน้ำยางครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
คน
อ่าข้นมากเลยนะครับเพื่อนๆครับเอาดูครับอ่าเดี๋ยวนะครับนี่ ดูครับนี่ความเข้มข้นของน้ำยางครับข้นแล้วก็นักพร้อมมันบอกแม่พ่อนักนักพร้อมเนาะครับมาครับอ่าเดี๋ยว เอามาดูต้นนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำยาง นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำยางนะครับนี่ดูน้ำยางครับ นี่ครับดูครับว่ามันข้นขนาดไหนครับดูดูว่ามันข้นขนาดไหนครับนี่อันนี้ยังไม่หยอดน้ำกรดนะครับนี่
ไม่หยอดกด
ความเข้มข้นของมันเข้มข้นมากเลยนะครับเอา
หยอดแล้ว ย่างสองต้นหมองริมผลน้ำกรดเบิด
อัน